สวัสดีค่ะหมอทิพย์ ปณิชานะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวไพ่ยิปซีต่อเนื่อง อาหมายเลขสามนะคะ พลังงานใบนี้ก็จะเป็น The Empress นะคะ พลังงานหมายเลขสาม เขาเรียกว่าไพ่ราชินีนะ แล้วก็ไพ่ยิปซีกับความเชื่อมโยงทางโหราศาสตร์ ไพ่ The Empress นี้เป็นธาตุดินนะคะ มีความเชื่อมโยงกับดาวศุกร์หรือเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าวีนัส ดาวศุกร์แสดงถึงความรักความสวยงาม เงินทอง ความสงบสุข ความรื่นรมย์และเพศหญิง ดังนั้นความหมายและการอ่านไพ่พื้นดวงชะตานะ หากเปิดได้ไพ่ Empress อยู่ในตำแหน่งพื้นดวงชะตา เจ้าชะตา ถ้าเป็นชายเขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ มีสีภรรยาเพียบพร้อมทุกๆด้าน จิตใจงดงาม อบอุ่นอ่อนโยน ใจบุญกุศลให้เกียรติสามี และเป็นแม่บ้านแม่เรือน มีฝีมือในการทำอาหารเย็บปักถักร้อย ดูแลบ้านสะอาดเรียบร้อย ดูแลจัดการสวนดอกไม้ต้นไม้ด้านธุรกิจก็ไม่เป็นรองใคร มีความเฉลียวฉลาดสติปัญญาเป็นเลิศ เขาบอกว่าไพ่ Empress นี้คือดวงศรีภรรยาที่หนุนส่งเสริมให้ ฝ่ายชายเนี่ยนะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็อาจหมายถึง มีผู้หญิงหรืออุปถัมภ์ในเรื่องงานนะสำหรับท่านชายที่เปิดได้ไพ่ Empress นี้ในพื้นดวง ส่วนเจ้านายอาจเป็นผู้หญิงหรือผู้สูงศักดิ์ส่งเสริมสนับสนุนก็ได้ ถ้าเปิดได้ไพ่พื้นดวงชะตานะคะ หากเป็นชายเนอะคุณอาจจะเจอผู้หญิงประเภทนี้เข้ามานะ ส่วนสถานการณ์เขาบอกว่า การอ่านไพ่ในปัจจุบันนะคะ เจ้าชะตามักมีโชคเรื่องงานเข้ามานะ ถ้าเปิดไพ่ได้ปัจจุบันนะ เป็นไพ่ Empress เขาบอกว่าคุณอาจจะมีงานเข้ามา มีการขยับขยายงาน เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์อย่างเต็มเปี่ยม เป็นช่วงมีไฟ เขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นนะ แล้วก็ ส่วนมากจะได้รับการสนับสนุน เป็นช่วงเวลาที่จะมีความสุขสบายนั่นเองไพ่ Empress นะคะ นอกจากนี้หากเป็นผู้ชาย เขาเรียกว่าจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากฝ่ายหญิง หรือได้พบคู่บุญบารมี มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานนั่นเองนะ หรือเขาให้ทำนายว่าคุณอาจจะมีภรรยากำลังตั้งครรภ์ เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงจะพบคู่ หากเป็นผู้หญิงที่เปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะนะ คุณมีโอกาสจะ พัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงาน หรือกำลังตั้งครรภ์นั่นเอง ส่วนการอ่านไพ่บุคลิกลักษณะ สำหรับไพ่ Empress คือบุคลิกลักษณะเจ้าชะตาที่มีความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดี หน้าตาผุดผาดสวยสะอาดสะอ้าน ดูดีมีออร่าและมีความโอบอ้อมอารี สุภาพอ่อนโยน และที่สำคัญเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างช้า ดูเนิบนาบน้ำเสียงน่าฟัง เขาว่าเช่นนั้นนะคะไพ่ Empress ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ส่วนด้านอาชีพสำหรับไพ่ Empress นี้ เขาบอกว่าเจ้าชะตาเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้องเกษตรกรรม พืชพันธุ์ธัญญาหาร ทำนา ทำสวน ทำไร่ ปลูกผักผลไม้ เจ้าของสวนนาไร่ พ่อค้าแม่ค้าขายผักผลไม้ เกี่ยวกับงานความสวยความงาม ร้านเสริมสวย เครื่องสำอาง เครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้า ร้านดอกไม้ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทุกแขนง วาดภาพเขียนหนังสือนะคะ ส่วนไพ่ความรักความสัมพันธ์ เจ้าชะตาจะมีศรีภรรยาเพียบพร้อมทุกๆด้าน พร้อมหนุนนำส่งเสริม หน้าที่การงานผู้ชาย เจ้าชะตาผู้หญิงมีความรักสุขสมหวังในชีวิต การแต่งงานได้รับการยกย่องเชิดหน้าชูตาให้เกียรติเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตสุขสบายไม่ลำบาก อีกในหนึ่งหมายถึงการตั้งครรภ์นั่นเอง ส่วนถ้าด้านสุขภาพเขาบอกว่าเจ้าชะตามักมีโรคเกี่ยวกับช่วงท้องของร่างกายพื้นที่ครอบคลุมไปถึงมดลูก ก็จบคลิปนะคะ การรีวิวไพ่ The Empress จะเพียงเท่านี้ คลิปหน้าก็จะเป็นการรีวิวไพ่ใบต่อๆไป ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่หมอด้วย จะได้ไม่พลาดรับชมรับคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมถ้ามันแบบไม่เรียนไปตายตรงก็สี่สองหนึ่งอะ